สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนนะครับก็ มาเจอกับรถบ้านนะครับ 203 อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็ มีรถนำเสนอขายอีกแล้วนะครับผม วันนี้ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และฝากติดตามช่องเรากันด้วยนะครับผมจะมีรถใหม่ๆสวยๆอย่างเงี้ยเข้ามาตลอดนะครับผม โอเคครับ เข้ามาเริ่มกันได้เลยนะครับผม คันนี้เป็น Honda Civic FD นะครับ ปี 2011 นะครับ จดปี 12 นะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ รถคันนี้นะฮะ จดประมาณเดือน 2 เดือน 3 นะครับ ก็ เป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับ ที่จะเปลี่ยนเป็น FB นะครับผม ก็คือลูกค้าคนแรกนะครับที่เขาซื้อไปนะครับ ก็ได้ขับมาใช้ในปี 2012 นะครับผมว่าถือว่ายังใหม่มากนะครับคันนี้ใหม่มากจริงๆนะครับผม ดูสภาพกันได้เลยนะครับ โดยรวมนะครับผม ก็ตัวรถเป็นตัวรถสีเทาดำนะครับผมเป็นตัว 1.8S นะฮะ ปี 2011 นะครับผมนี่ครับเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับผมรัดด้วยยาง 215 นะครับ 45 17 นะครับ R17 นะครับผมคือขอบ 17 เองแล้วก็ตัวยางนี้เป็นยาง ติด รถมาอยู่นะครับ ปี 2020 นะครับผม แต่ว่าถ้าใครสนใจที่ซื้อกับผมนะครับ ภายในเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ใหม่ตั้ง 4 เส้นเลยนะครับผม ได้แน่นอนนะครับผมซื้อรถผมนี่คือต้องพร้อมใช้จริงๆนะครับ คือเอาไปแล้วต้องใช้ได้เลย ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรแล้วนะครับผม ตัวรถเป็นสีเดิมนะครับผม สีเดิมเลย แล้วก็อาจจะมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามการใช้งานนะครับผม นะครับ ก็อยากให้มาดูรถกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็มีชุด แต่งนะครับ มีกันสาดมาให้แล้ว นี่ตัวหลังคานะครับผม สีหลังคา ก็ตามใช้งานนะครับผม เป็นสีเดิมนะครับผม อาจจะมีการตากแดดตากอะไรมามากนะครับผม นะครับ แม็กเป็นแม็กแฟชั่นทั่วไปนะครับผม ก็เป็นก้าน ปัดเงานะครับ แล้วก็เดินเส้นขอบแดงนะครับผม โหสวยดีนะครับ คันนี้ดีมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าได้ตัวสเกิร์ตรอบคันมาแล้วนะครับ คือไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ นี่สวยงามเลยนะฮะรถเป็นรถเดิมๆนะครับผม เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงนะครับ คือก็ดูแลรถดี เช่นกันเลยนะครับผม นี่เป็นตัวไฟท้ายนะครับ เป็นตัว8เหลี่ยมแล้วนะครับผม คือเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับคันนี้ ก่อนที่จะเป็น FB นะครับผม FB ก็ปี 12 เหมือนกันนะครับผม แต่คันนี้ก็ปี 12 เหมือนกันนะฮะ คือตัวสุดท้ายเลยนะฮะผมคันนี้ สภาพอะไรรู้สึกว่าจะใหม่นะครับ พอๆกับที่ท็อป FB โอเคครับ เรามาดูข้างล่างนะฮะ ท่อเป็นท่อเดิมนะครับผมนี่ นะฮะ ช่วงล่างเดิมหมดนะครับผม ยังไม่เจอสนิมนะครับผมนี่ให้ดูใกล้ๆชัดๆนะฮะ ลงไปเลยนะครับผม โช้คเดิมนะครับผม นะครับแล้วผมว่า สวยงามนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะฮะ จะจัดไฟแนนซ์หรือจัดสดนะครับสด ก็ได้หรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับแต่จัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับไม่สามารถฟรีดาวน์ได้นะต้องขออภัยนะครับอาจจะต้อง ดาวน์เริ่มต้น 29,000 บาทนะครับผม เตรียมเงินออกรถมาหน่อยแล้วกันนะครับผมเพราะรถมันใหม่มาจริงๆนะครับแต่ว่ามันได้แค่เป็นปีที่จัดไฟแนนซ์ได้ก็คือปี 2011 นะครับผม นะฮะดูครับแผงจิ้งหรีดนี่ ยังดำอยู่เลยนะครับยังไม่มีสีสิทธิ์เลยโอเคครับนี่เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ดูแผงประตูนะครับผม นะฮะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานที่หนักอะไรเลยนะ นี่พรมตัวนี้นะครับพรม 6D ผมแถมให้ทุกคันนะครับส่วนมากนะครับที่ซื้อรถจากผมไปนะครับผม ก็จะได้พรมเงี้ยปูใหม่เลยท่านจะเป็น พร้อมใช้เลยแน่นอนนะครับสวยงามมากครับผมเป็นพรมเข้ารูปด้วยนะครับผมในดูภายในนะฮะ สภาพยังโอเคอยู่เลยเดิมๆหัวเกียร์เป็นไงบ้างดูครับ ลิ้นชงลิ้นชักนะครับผม นี่ ให้ชมโชว์พรมอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ทุกคันนะครับที่ซื้อจากผมไปนี่ได้แน่นอน นะครับผม ส่วนตัวเบาะนี่ใหม่มากนะครับทำไมถึงบอกว่าย้ำว่าใหม่มากไม่มีขาดไม่มีอะไรนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เจ้าของเก่านะครับผมเขาหุ้มหนังมานะครับเป็นหุ้มหนังที่เป็นแบบว่าหุ้มแบบถอดได้อะลูกค้าทุกคนนะ หุ้มแบบถอดได้ นะฮะก็คือหนังไม่มีการแบบ ได้โดนตัวสัมผัสเลยนะครับผมก็โดนหุ้มมาตลอดนะเพิ่งมาถอดที่ผมนะครับผมแล้วผมก็จะขายต่อหรือว่าลูกค้าที่อยากจะมาซื้อ ต่อผมอีกทีหรือจะเอาไปหุ้มต่อก็ได้นะครับผมยังเก็บไว้ให้อยู่นะแต่ก็เลยแบบว่าต้องขายในดูให้ ตอนขายรอบนี้อาจจะต้องถอดนะครับเพื่อความสวยงามด้วยนะครับนี่เดิมๆหมดเลยนะครับเบาะผ้า นะครับเบาะผ้าดีมากนะครับผม คือมันใหม่มากนะครับมันโดนหุ้มมาตลอด นะครับผม โอเคนะครับ ดูครับหลังคาเนียนใสนะครับ แต่ว่าผมทำความสะอาดให้หมดแล้วนะครับผมตอนแรกมานะครับบอกได้เลยว่าก็อาจจะมียัน เขียนเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ผมเก็บให้หมดแล้วนะครับผมใสสะอาดเลยครับ จะทำให้เป็นเหมือนรถป้ายแดงให้ได้นะครับถ้ามาซื้อรถกับผมเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเลยครับเรื่องความสะอาดเดี๋ยวผมให้ความสำคัญมาก โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันบ้างนะครับมาดูนะครับผม และสปอยเลอร์นะครับ ตัวสูงลงของสองโรงงานเลยนะครับผม ให้ดูด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะฮะ ถ้าใครเอาไปใช้ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับผม นะครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะฮะ ความเนียนความใสนะฮะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับคันนี้ สวยๆกันเลยนะฮะ ได้ถาดท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยางอะไหล่ครบครับ เครื่องมือครบครับผม แม่แรงนะครับ ครบเลย โฟมอยู่ครบนะฮะ ใสๆนะฮะ ดูข้างๆ ไม่มีน้ำคงน้ำขังนะฮะ แน่นอนไม่มีรอยเจาะถังแก๊สแน่นอนนะครับผม รับประกันให้เลยนะฮะ โอเค นี่ กรอบป้ายทะเบียนผมก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ เป็นแบบกันน้ำมาเลยนะฮะ น้ำมันเติมไปเลยครับ E20 นะฮะ 9591 นะฮะ จัดไป ออกรถกับผมเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านข้างของฝั่งคนนั่งข้างกันบ้างนะครับ มาดูแผงประตูนะฮะ ชมกันได้เลย โอ้ ผมสวยจริงๆนะ ผมไม่ชอบผมมากเลยครับ ผมสั่งมาให้ทุกคันเลยนะครับ สีแบบนี้นะฮะ ชอบมากเลยฮะ มาดู เดี๋ยวผมให้ดูเป็นอาร์รอยเป็นอาร์เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างฮะ ยังสวยไหม พอได้ไหม นะฮะ ยังเรียบร้อยอยู่นะครับผม ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับคันนี้ นะฮะ ชมได้เลยทุกประตู เหนียวหน่อยครับ ไม่ค่อยได้ดึงกันนะฮะ โอเคนะครับผม สวยงามเลยนะครับผมนี่ โอเคนะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะครับก็ นี่ดูให้ดูทุกประตูเลยนะครับผม สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ผมอยากให้มาดูรถจริงๆนะครับผม ส่วนมากรถของผมจะเป็นการขายเน้นขายออนไลน์นะครับผม ลูกค้าทุกคนมานี่ส่วนมากถ้ามาดูแล้วจบนี่ต้องมาดูจริงๆนะ ไม่ดูรถก่อนแล้วส่วนมากจะจบหมดเลยนะฮะ ไม่ค่อยแบบว่ามาดูแล้วกลับไปนะฮะ กลับไปก็ต้องกลับมาซื้อนะครับผม ต่อให้ไปเทียบที่อื่นนะฮะ คือสภาพมันสวยนะฮะ ทุกคันที่ผมคัดมานะ คือผมขายรถทีละไม่กี่คันนะครับผม ก็เลยต้องคัดจริงๆนะ โอเค มาเช็คกันดูนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นภายในนะครับผมให้ชมภายในนะก็มี กล้องบันทึกหน้านะครับเป็นแบบกระจกมองหลังด้วยนะครับ มีเครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวขอเปิดแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวอาจจะโดนลิขสิทธิ์นะครับกลัวมากเลยเนาะคือใช้ได้งานได้ปกตินะครับผมเป็นเครื่องเสียงติดรถมาเลยนะฮะดูภายในครับ ใสๆครับเรียบร้อยครับดูเนียนๆ นะฮะโอเคเลขไมล์นะครับอยู่ประมาณ 140,000 นะฮะนี่ 148,000ก็ตีไปเลย ประมาณ 150,000นะครับผม รถ10 ปีโอเคครับวิ่ง 150,000ครับ สตาร์ทเป็นแล้วเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม ขออนุญาตนะครับพอดีถ่ายมือเดียวนะครับผม โอ้โห ยกกล้องสูงเลย <laughs> ทีเดียว โอเคครับดูเปิดเรียบร้อยชมกันเลยนะครับดูเสียงนะครับดูเมื่อ น็อตยังอยู่ดีนะครับน็อตยังอยู่ดีนะครับไม่มีการถอดอะไรนะครับดูครับ ลงยาง ฉลากนะครับมก.อยู่ครบครับผม ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะดูน็อตนะครับผม แก้มข้างนะครับโอ้เครื่องนี้สวยเลยครับเดิมๆครับเครื่อง น็อตทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับผม แล้วอันนี้ผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลูกค้าเอาไปใช้ได้เลยนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำมันเครื่องนะแล้วก็ อีก 10,000 โลข้างหน้าค่อยเปลี่ยนอีกทีนึงเลยนะครับ พร้อมใช้พร้อมใช้ครับผม โอเคนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ ผมคันนี้นะผมตั้งราคาขายไว้ที่ 359,000 บาทนะครับผม ถามว่าแพงไหมผมก็บอกว่าผมขายแพงจริงๆนะครับเพราะว่าอันนี้ผมขายเนื้อคู่นะฮะ ต้องการคนที่จะใช้รถจริงๆนะคือรถมันใหม่จริงๆนะฮะแต่ถ้าในรุ่นเดียวกันนะฮะผมยอมรับว่าผมอาจจะขายแพงกว่าที่อื่น แต่คันนี้มันสวยจริงๆเพราะผมก็รับซื้อเข้ามาแพงมาเช่นกันนะฮะ คือรถมันใหม่มากมันแบบ สวยมากนะครับก็เลยอยากให้ ลองใช้กันดูนะครับแล้วยังไงก็สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะโอเคนะครับบ๊ายบายครับผม